ฮวงซุ้ยคืออะไรและสำคัญอย่างไรคำว่าฮวงซุ้ยนะครับในภาษาจีนอ่านว่าเฝินมู่หรือว่านิยมเรียกว่าเฝินฉางซึ่งคำว่าเฝินหรือสุสานในภาษาจีนเนี่ยจะมีคำว่าดินประกอบอยู่ด้วยคำว่าดินเนี่ยหมายถึงการฝังดินสุสานหรือฮวงซุ้ยของคนจีนสมัยโบราณจะต้องฝังดินหากว่าเราเนี่ยนำเอาร่างของบรรพบุรุษหรือกระดูกนะครับมาฝังเอาไว้ในชัยภูมิที่เป็นชัยภูมิมงคลก็จะส่งผลดีให้กับลูกหลานให้ลูกหลานเนี่ยได้อยู่เย็นเป็นสุขแต่ตอนนี้ค่าที่มันแพงดังนั้นเนี่ยลูกหลานในปัจจุบันเนี่ยมีการปรับตัวโดยการเปลี่ยนจากการฝังดินเนี่ยมาเผาศพแล้วก็นำเอากระดูกมาฝากเอาไว้ในช่องเก็บอัฐิซึ่งก็จะทำให้ลูกหลานได้รับพลังความเจริญจากชัยภูมิได้เช่นกันชัยภูมิของฮวงซุ้ยมี2แบบได้แก่ชัยภูมิมังกรที่ราบและชัยภูมิมังกรภูเขาชัยภูมิมังกรภูเขาได้แก่จังหวัดชลบุรีตามสุสานต่างๆที่คุณเคยเห็นกันส่วนชัยภูมิที่ราบคือสถานที่ที่ไม่มีภูเขาเลยนะครับแต่มีแม่น้ำโอบล้อมซึ่งจะรับพลังของแม่น้ำเป็นหลัก